งานนี้มากินข้าวเย็นนะครันมีอะไรกินบ้างครับมีส้มตำแล้วก็กุงก้งกุ้งนึ่งนึ่งกุง้งก็มีทีเด็ดอะไรต้มกบให้แต่งให้พี่น้องดูหน่อยได้ต้มกบว่กัโอ้โหตัวเล็เต็มห้วยเ,เลยขึ้นมาอีกไปจัดไปอ่าจะกินเหราจัดเลยลูกเจอเย็นเย็นลูกเจ๊เย็นๆ เป็นเย็นฟีของดีกุ้งกระกบอะไรอร่อยกันอ,อ่ะอึงโอ้โหลูกย่างอร่อยแล้ววันนี้ร้อนนะลุงนะเชฟแบงจัดเลยครับขาต้ยครับ ยอมดูแลช่องตัวเองเลยช่องพ่อหาคือแบงค์หรือเปล่าฮะชืแบงค์นี่ยไม่ยอมดูดูแลช่องตัวเองเลยมันดูแลก็พ่อดูแลก็คุณพ่อเลยอ่ะ้นจะให้ดูแลช่องตัวเองนะเพราะพ่อพ่อก็อดูแลเองคำหนึ่ง น้ำนะลน้ยนี่ก็ขนาดได้คำเนี่ยของมักเลยเนี่ย แบบแบบน้ำไม่ใช่เงี้ยแบบจะแบ่งจัดเมนูเด็ดเลยครับเลยลูกอีสานตัวจริงครับจะแบ่งอะไร แบ่งเลยนะน่ะเอาแบ่งกันเลยฮะขาใหญ่เาแบ่งกันขาใหญ่ัหไม่ไม่ <c oughs> หวังครับนี่หวังแล <c oughs> ากินคนเดียวเลยแล้วเราไปแล้วใม่่กบอกันนกินข้าวด้วยกัน้วยครับข้าวจี๊นมีอะไรบ้าง กนน้องตบอ่ะ,อะก็ก้องตังกก็กุ้งนึ่งนึ่งกุ้งตัวเนี้ยเอาไว้นะครับเอเอาเลยออกเป็นตัวเนยตัวเยลยจบไปเลย หักตัวเดี๋ยวว่าจะทำบ่อเลี้ยงกบนะโอเคโอเคไหมพ่อว่ต้องเลี้ยงกบเลี้ยงเอื้องเอื้องอุ้ยอันนี้ก็อยากกินแต่อึงนะฝากจดชื่อนนหน่อยฝากเลยฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องไทยโคราชไทยไทยโคราชด้วยนะครับเอไอไทยโคราดพาเพลินไทยโคราชพาเพลินด้วยนะครัจำช,ช่องเองก็ไม่ได้